The Wolf Spider หรือแมงมุมหมาป่าเป็นหนึ่งในนักล่าที่น่าสนใจที่สุดของตระกูลแมงมุม พวกมันเร็วตาดีและดูแลลูกเก่ง และมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศทั่วโลก นักล่าที่ใช้ขาไม่ใช้ใย แมงมุมหมาป่าไม่สร้างใยเพื่อดักเหยื่อ แต่ใช้ความว่องไวไล่ล่าเหยื่อบนพื้นดิน คล้ายกับหมาป่าที่เป็นที่มาของชื่อพวกมัน พบได้ในป่าทุ่งหญ้าทะเลทรายและแม้แต่ในเมือง ลักษณะของแมงมุมหมาป่า ตา แมงมุมหมาป่าอยู่ในตระกูลไลคไซดี มีขนาดตัวตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้า นิ้ว ศูนย์จุดหกสี่ ถึง สามจุดแปดหนึ่ง เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ พวกมันมีตัวสีน้ำตาลเข้มขนเยอะขายาวและเคลื่อนที่เร็ว ตาของแมงมุมหมาป่ามีแปดดวงเรียงเป็นสามแถว ตากลางสองดวงใหญ่ ตาด้านล่างสี่ดวงเล็ก และตาด้านบนสองดวงขนาดกลาง การจัดเรียงตาแบบนี้ช่วยให้พวกมันมองเห็นได้ดีมาก ลายบนท้องช่วยให้พรางตัวกับสภาพแวด